การผลิตสินค้าเกษตรหลายชนิดของประเทศไทยยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เนื่องจากเกษตรกรมีการผลิตอยู่ในพื้นที่เหมาะสมน้อยหรือไม่เหมาะสม ทำให้มีต้นทุนในการผลิตสูง ในขณะที่ได้ผลตอบแทนการผลิตต่ำ จึงมีการดำเนินโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก หรือ แอกริแมป ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จากโครงการดังกล่าว เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมส่งเสริมการเกษตร มุ่งดำเนินการอย่างแข็งขัน เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการปลูกพืชในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม สู่การปลูกพืชหรือผลิตสินค้าใหม่ที่มีความเหมาะสมต่อพื้นที่ ให้มีการลดต้นทุน พร้อมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากการปรับเปลี่ยนการผลิต เพื่อเป็นการสนองนโยบายการบริหารพื้นที่เกษตรกรรม สำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงขับเคลื่อนโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกอย่างเข้มแข็ง ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ สำนักงานเกษตรจังหวัดร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอ วิเคราะห์พื้นที่เป้าหมาย ร่วมกับความเหมาะสมของชนิดพืชของเกษตรกร โดยใช้ข้อมูลจากระบบแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกออนไลน์ ฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกร รวมไปถึงแนวโน้มชนิดพืชทางเลือกเพื่อทดแทนพืชเดิมก่อนการปรับเปลี่ยน เพื่อให้เป็นข้อมูลสนับสนุนเกษตรกรที่สนใจการปรับเปลี่ยนพืช สำนักงานเกษตรอำเภอจะรวมกลุ่มเกษตรกรที่มีความสนใจที่จะปรับเปลี่ยนชนิดพืชในพื้นที่เหมาะสมน้อยหรือไม่เหมาะสม และตามทางเลือกที่เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในลักษณะร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมตัดสินใจแก้ปัญหา และวางแผนการผลิตในภาพรวม ส่งเสริมสนับสนุนความรู้ทางวิชาการเกษตร โดยการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ และศึกษาดูงานการปลูกพืชทางเลือกใหม่ และสนับสนุนปัจจัยการผลิตที่จำเป็นสำหรับการปรับเปลี่ยนการผลิตพืชชนิดใหม่ให้เหมาะสมกับเกษตรกรในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม ผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอ มีการติดตามให้คำแนะนำในการผลิตพืชทางเลือกชนิดใหม่อย่างใกล้ชิด โดยนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ ส่งผลให้เกษตรกรสามารถวางแผนและผลิตสินค้าเกษตรได้เหมาะสมกับพื้นที่ ตามเขตความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืช มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากการปรับเปลี่ยนการผลิตพืช
ค่ะในนามของสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะสำหรับโครงการ นี้นะคะ การคัดเลือกเกษตรกรของสำนักงานเกษตรอำเภอ เราดำเนินการโดยการเริ่มจากการประชาสัมพันธ์ การรับสมัครนะคะ แล้วก็การคัดเลือกพื้นที่นะคะ โดยเจ้าหน้าที่สำรวจนะคะสำรวจข้อมูลสำรวจพื้นที่นะคะ ตรวจพื้นที่ วิเคราะห์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราถึงจะนำ เกษตรกรเข้าร่วมโครงการ โดยเรา มีการจัดประชุม มีการจัดประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนการดำเนินงานของโครงการให้เกษตรกรมีความเข้าใจว่าจะต้องร่วมโครงการของเรายังไงนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานต่อไป นะคะ
ครับสำหรับตัวผลการดำเนินงานของโครงการ ปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกพืชของ Zoning นะครับ ในผลการตอบรับของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการของอำเภอกุยบุรี มีผลตอบรับที่ดีครับ ตรงตามความต้องการของเกษตรกรในการเพาะปลูกพืช ในการปรับเปลี่ยนพืช จากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวณปัจจุบันกลายเป็นการปลูกพืชในรูปแบบแปลงผสมผสาน เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีเงินหมุนเวียนภายในครอบครัวหรือในครัวเรือนเพิ่มเติมขึ้นครับ
นะครับก็ เห็นดีมากๆเลยครับในการที่เปลี่ยนพื้นที่นะครับเพราะว่าเดิมทีเราทำ พืชเชิงเดี่ยวมาตลอดนะครับมันก็อาจจะ ซ้ำๆมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรถ้าเราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาปลูก พืชตัวใหม่นะครับ เป็นทางเลือกใหม่นะครับก็ถ้าเกษตร ท่านอื่นสนใจนะครับ ก็วันหลังมาเข้าร่วมโครงการกับเกษตรได้นะครับ
ค่ะก็ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ให้ สำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ดำเนินการโครงการนะคะ บริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรนะคะ ตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกนะคะ หรือที่เรียกสั้นๆว่า AgriMap นะคะ ในส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการขับเคลื่อนงานโดยสอบถามความต้องการของเกษตรกรในการที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะคะ ไปปลูกพืชตามความต้องการของเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีการดำเนินงานนะคะ ซึ่งเกษตรกรเนี่ยในพื้นที่ได้คาดหวังว่าในอนาคตนะคะ จะทำให้สามารถเพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็เพิ่มรายได้นะคะ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยค่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตต่อไป